สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมา ที่โรงเรียนสวนศรีอีกครั้งนะครับ มาดู งานกีฬาสีของโรงเรียนสวนศรีวิทยาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร วันนี้ได้มีโอกาสเจอกับ นักเรียนสวนศรีน้องกล้วยน้ำว้านะครับ จากค่ายตาปี ในเพลงนุ้ยพึ่งเต็มสาว และก็งานนี้ประธานในพิธีเปิดงานกีฬาสีก็ได้แก่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายวิสาภูลศิริรัตน์นะครับ การกีฬาสีครั้งนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนศรีวิทยานายภูมิสถิตดวงฤทธิ์ พร้อมกับครูอาจารย์นักเรียนก็ได้ สร้างสรรค์กิจกรรมขึ้นมาอย่างสวยงามทีเดียว
ธงสะบัดโบกไหวพริ้วไปทั่วทุกทุกทิศทุกทุกทางเขียวเหลืองของเรา ลือนามเขียวเหลืองของเรา
ครับสำหรับกิจกรรมกีฬาสีในวันนี้นะครับก็ได้มี ผู้ที่เข้ามาร่วมงาน ทั้ง ที่เป็นครูอาจารย์เก่าผู้อำนวยการซึ่ง ได้เกษียณอายุไปแล้วนะครับและก็มี แขกผู้มีเกียรติหลายท่านทีเดียว และโดยเฉพาะ ฟุตบอลคู่เปิดสนามวันนี้ ของทาง อำเภอหลังสวน นะครับ ซึ่งนำทีมโดย นายอำเภอหลังสวนนายจิรศักดิ์แสงหอยก็ มาทำการเปิดสนาม นะครับเป็นคู่เปิดสนาม
สวนศรีวิทยา แหล่งการศึกษาเราไม่เคยลืมสวนศรียังตรึง ซึ้งในใจเรา เมื่อเรายังเยาว์เราเป็นศิษย์สวนศรี
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการปล่อยขบวนพาเหรดแล้วนะครับเรามีกำหนดเก่าเลย
สวนศรี วิทยา
นะครับให้รีบเร่งมาเลยหนึ่งขึ้นอัฒจันทร์เลยครับรีบเร่งเลยครับ
เรานักศึกษา ทั่วหน้าเปรมปรี
ขึ้นอยู่นี้รีบเร่งเลยครับ
กีฬาเราเด่น
ครับเพื่อที่จะ
การเรียนเราดี
นักเรียนมาได้
เราศิษย์สวนศรีต้องเด่น
ตามไม่ตรงเวลานะครับ ก็
ลือไกล
ขบวนพาเหรด
ธงสะบัดโบกไหวพริ้วไปทั่วทุกทุกทิศทุกทุกทาง
อยู่ในกลุ่ม ที่ตัวเองอยู่จะมีการหักคะแนนนะครับเพราะว่าวันนี้เรา
เขียวเหลืองของเรา ลือนามเขียวเหลืองของเรา
ที่เดินพาเหรดเท่านั้น
มีให้ใครย้ำเราเทิดบูชา
ส่วนนักกีฬาของตัวเองหรือประจำจุด
สวนศรีวิทยา
เพราะว่า
ใจยังยืนยง
อยู่ตรงนี้นะครับ
อย่างทรนงเป็นสง่าคู่ฟ้าดิน
ตรงนี้ ไม่มี นี่มี โอเคครับ ตั้งขบวนได้เลยครับ ตั้งขบวนได้เลยเอ้า รีบตั้งเลยครับลูกใครที่ไม่เกี่ยวกับขบวน เมื่อวาน นี้ครับให้ผู้กีฬา ที่ไม่อื่นที่สองไว้ เต็นท์สีของตัวเอง จันทร์นะครับ
ครับ ก็ไฮไลท์ของคลิปวิดีโอช่วงแรกก็ผ่านไปแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ช่วงเช้าซึ่ง ทั้งครูและนักเรียนมีกิจกรรมหน้าเสาธงมาฝากหลังจากนั้นก็จะเป็น ขบวนพาเหรด ไปดูกิจกรรมช่วงเช้าและต่อด้วยขบวนพาเหรดกันนะครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรง
เคารพธงชาติ ธงขึ้น ตรง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไว้รักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด โตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิปันโนภควโตสาวกกล่าวคำแผ่เมตตาพร้อมกันมีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ พระพุทธเจ้า นพระภูมิบาลบุญญาดิรา เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยงสา และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ธงสนั่นโบกไหวไปทั่วแถบ ธงสีแผ่ ดังวรกันดังสง่างบดิน
กีฬาสีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจบุตรหลานของโรงเรียนสวนศรีวิทยานะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับแล้วก็อวยพรให้กับลูกๆนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ลูกๆนักเรียนนะครับที่ นักเรียนจากทุ่งตะโกวิทยานะครับโรงเรียนที่โรงเรียนน้องเลยนะครับผู้บริหารโรงเรียนนี้ เป็นปรากฏการณ์พิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ไฟนั่นคือความ นะครับที่เราละเว้นกระบวนการไทยมายาวนานเหมือนกันนะครับ ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ทุกคน
ทุกท่านนะครับให้ยืนประจำสีของเริ่มปล่อยขบวนพาเหรดมาได้เลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วเป็นกำลังใจให้กับลูกๆดังๆนะครับให้กับลูกๆเขียวเหลืองของพวกเราครับการทำพิธีปล่อยขบวนนะครับก่อนอื่นก็จะได้ค่อยๆถึงกำหนดการนะครับขอเชิญคุณนั่งเลยนะครับ
กับลูกนักเรียนนะคะสำหรับขบวนพาเหรดนะคะการโรงเรียนละแมวิทยานะคะจะคล้องมาลัยธงสี นะคะจากนั้นนะคะก็ ขบวนพาเหรดนะคะเข้าสู่กีฬาหลังสวนตอนนี้คือขบวน
เรามีความสุขเนาะกิจกรรมที่เขา
เวทีบรรจงเทศที่ขบวนที่ของเราก็นอกจากตรงก็จะเป็นการคล้องมาลัยธงโรงเรียนนะคะแล้วก็
ได้คล้องธง ของโรง นะครับพวงมาลัยธงสีอยู่นี่ธงแต่ละสีนะครับ
มาให้กำลังใจลูกนักเรียนในวันนี้ค่ะ
ใหม่ๆที่ ยังไม่ นะครับนี่ท่านนี้นี่อยู่ที่นี่มายาวนานนะท่าน
เรานะคะนางสาวเปรียวพันธ์ถาวรนุพงษ์ลิมประการพันพล นาง
แล้วก็โรงเรียน หน้า เดิน ช่วยดูป้ายทะเบียนให้ผมหน่อยก็ได้ครับ หน้าอาคารเกษตรตรงโน้นนะครับเลื่อนรถให้หน่อยนะครับ รบกวนเลยนะครับ รถตำรวจออกให้แล้วนะครับตอนนี้ ข้างหน้าขบวนข้างหน้าประตูปิดรถไปเลยนะครับตอนนี้ขบวนพาเหรดของเราได้เริ่มแล้วนะครับ รถตรงนั้นนะครับรบกวนเลื่อนให้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลนะครับ แล้วก็รถท่านผู้ปกครองของใครครับเมื่อกี้เห็นลงมาเอา อะไรสักอย่างมาให้นะครับรบกวนหน่อยนะครับ รถของใครครับคันนั้นคันสีขาวนะครับรบกวนเลยครับเจ้าของรถไปที่รถด่วนเลยครับ รถของใครเอ่ย หรือเป็นผู้ปกครองของใครนะครับนักเรียนครับช่วย ได้เลยนะครับพี่หมอครับกลับรถไปได้เลย ช่วยดูทะเบียนรถคันนั้นให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ประกาศให้เจ้าของรถได้ ขาวครับ หน้าศาลพระภูมินะครับ รบกวนหน่อยครับ เจ้าของรถนะครับไปที่รถด่วนเลยครับ
ตกลงมีมาลัยเป็นเงาะหรือว่าเป็นเทล่าคะ หลุดแล้วพี่น้อง ได้เหรอ ลูกไม่ต้องยกลูกเอาเท้าแตะ หน้าเลยลูกอย่าจับลูกแตะเลย รับนักกีฬา
บัตรก็ไปโน่นเลยต้องบัตรอยู่เฉยๆเดี๋ยวค่อยเดินตรงอย่างเดียว ท่านน่าจะมาก่อน นิ่ง